ครับ ในคลิปนี้ทางสวนศิริจำนงก็ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการจำหน่ายฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนะครับ ก่อนอื่นทางสวนเราต้องขอขอบคุณนะครับท่านลูกค้า ทุกท่านนะครับที่ได้อุดหนุนเราเข้ามานะครับ โดยเฉพาะในชุดที่แล้วนะครับที่ เป็นกิ่งเสียบยอด นะครับ จากกิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมได้ลดเหลือร้อยบาทนะครับในเวลาไม่นานก็ กิ่งของเราประมาณพันกิ่งก็หมดไปแล้ว เหลือ ก็เหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ไม่เยอะแต่รู้สึกว่าจะเป็นเป็นกิ่งที่ไม่สวยเหลือ ไม่ไม่อยากไม่อยากจำหน่ายให้ลูกค้า นะครับ ดูดูแล้วมันไม่มียอดเหมือน ยอดสวยๆเหมือนกับที่ผมทำคลิปไหน แล้วก็มีลูกค้าท่านหนึ่งได้โทรเข้ามาขอซื้อผมก็เลย บอกว่าไม่ไม่อยากขายแล้วเพราะว่ามันเป็นกิ่งไม่สวยว่างั้นเถอะ เดี๋ยวจะหาว่าทางสวนเราจำหน่าย ไม่ตรงกับปกที่เรานำเสนอในคลิปนะครับ แต่ผมก็เลยแนะนำเขาไปว่า ทางเราก็ยังมีกิ่งสวยๆอีก อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดที่ผมเลี้ยงไว้ในกระถางแปดนิ้วแล้ว นะครับ เลี้ยงกระถางแปดนิ้วแล้วชุดนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย ต้นนะครับไม่เยอะ นะครับ ก็ ก็ถือว่าสวยๆ นะครับ ซึ่งลูกค้าท่านก็เลยบอกว่า เอาในชุดที่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบก็ยังลด อ่าเหลือร้อยหนึ่งแล้วชุดนี้ไม่จัดไม่มีโปรโมชั่นเหรอ <laughs> เขาก็ว่าอย่างนั้น ทำไงได้นะครับปกติคือกิ่งกิ่งชุดนี้ผมจะขายสองร้อยครับกิ่งชุดนี้ผมจะขายสองร้อยนะครับ ก็จะเป็น อ่าขายสองร้อย เมื่อเขาต่อรองมาผมก็เลย ก็เลยโอเคนะครับ กิ่งชุดแรกลดห้าสิบบาทกิ่งชุดนี้ก็ลดห้าสิบบาทไปเลย นะครับ ก็จาก จากสองร้อย ก็ ผมก็จะขายสองร้อย อ่าขายร้อยห้าสิบนะครับ ทีนี้เนื่องมันจาก จาก ว่าผมใส่ในกระถางแปดนิ้ว นะครับกระถางแปดนิ้ว อ่าต้นก็ผมแต่งตัดยอดแล้วตัดยอดแล้วทีหนึ่งก็จะมีอยู่ กิ่งเขาจะมีอยู่สองกิ่ง สองกิ่งสามกิ่งขึ้นไปนะครับต้นสูงบ้าง อ่า ยังไม่สูงเท่าไหร่บ้างนะครับแต่แต่ประเด็นสำคัญคือ อ่าฝรั่งชุดนี้จะมี จะแตกกิ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่าน อ่า ที่สนใจก็ก็ลอง ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะฝรั่งรุ่นนี้ สมบูรณ์พร้อมปลูกนะครับ นะครับ เดี๋ยวเพื่อให้ดูชัดๆผมจะให้ดูตัวอย่างชัดๆนะครับ ตัวอย่างชัดๆว่า อ่า กิ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั้นนี่ มันมีลักษณะมีสเปคยังไงนะครับ เพื่อเผื่อเวลาเราซื้อไปมันจะไม่ได้เป็นการโกหกกัน รวมถึงวิธีการจัดส่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆ ครับทีนี้ก็มาดูสเปคของต้นไม้นะครับว่าต้นไม้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนั่น มี มีมีลักษณะยังไง ขนาดไหน นะครับเพื่อ เพื่อจะให้พวกเราได้ดูเป็น ตัวอย่าง ไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อผมถือว่าต้นไม้ชุดนี้ที่ผมนำจำหน่ายนี่ผมถือว่าเป็นชุดที่ สุดคุ้มที่สุดนะครับ นะครับอันนี้คือคือตัวอย่างที่นำมาให้ดูนี่ก็คือ ชุดที่ผมกำลังจะส่งลูกค้านะครับ ท่านที่ผมเล่าให้ฟังช่วงแรกนะครับว่าที่เขาสั่งมาเนี่ย นะครับ เรามาดู ดูในส่วนของสเปคต้นไม้ซะก่อนว่า ของของฝรั่งเราซะก่อน คือทุกต้น นะครับทุกต้นนี่ผมจะให้มี พื้นฐานอยู่ว่ามีสองกิ่ง นะครับอย่างน้อยสองกิ่งนะครับบางใคร บางคนโชคดีอาจจะมี สามกิ่งสี่กิ่งก็ได้ นะครับ นะครับอันดับแรกนี่ต้องต้องเป็นสองกิ่งนะครับ นี่ ครับในแต่ละกิ่งนั้นนี่อาจจะ ยาวเท่ากันหรือเปล่า ก็ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่มันจะอ่า เท่ากันเป๊ะๆนะครับมันจะจะมีสั้นมียาว นะครับ นะครับว่า ลักษณะแต่ว่าผมจะกำหนดไว้ว่านี่ อย่างน้อยนี่ความยาวของกิ่ง กิ่ง กิ่งแต่ละกิ่งนั้นจะจะให้มีความยาวดิ ไม่น้อยกว่าสามข้อ นะครับอันนี้อันนี้อาจจะมีเยอะหน่อยหนึ่งสองสามสี่ ห้ากับที่ผมเด็ดออกนะครับ อันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดแรกที่ผมเอามานี่มันก็เลย อ่าผมต้องเลือกตัวที่สวยที่สุดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งซึ่งโดยที่อยู่ ในสวนเรานั้นอาจจะมีมากมีน้อยต่างกันก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น เป็นเป็นชุดแรกก็ถือว่า ถือว่าโอเคนี่ลักษณะนะครับความสูงโดยรวมนี่ ความสูงโดยรวมนี่ก็จะประมาณผมไม่ได้วัดก็จะประมาณห้าสิบหก ห้าสิบ น่าจะห้าสิบหกสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ นะครับ อันนี้คือภาพรวม ของต้นไม้ของเรานะครับ นะครับ ในอีกประเด็นหนึ่งนี่ผมอยากบอกว่าต้นไม้ชุด ชุดนี้เนี่ยจะเป็นต้นที่พร้อมปลูกเลยนะครับ เพราะว่าดู ดูรากมันเต็มกระถางแล้วนะครับ ถ้าผมไม่ได้จำหน่ายผมก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นหรือใส่เข่งเบอร์หกทำนองนี้โดยปกติผมจะเปลี่ยนไปใส่เข่งเบอร์หกครับ ไม่ว่าจะต้นใหญ่ต้นเล็กนี่ พอผม ผมได้ผ่าน พอต้นไม้ชุดนี้ได้ผ่านการตัดยอดแล้วไงครับ นะครับ ผมจากต้นละร้อยนั่นแหละผมก็มามาเด็ดยอดเขาก็แตกออกมาเป็นสองหรือสามหรือทำนองนี้นะครับต้นไม้ แล้วก็ผมเลี้ยงไว้ประมาณเดือนเศษๆแล้ว อ่า ก็ดูดูรากนะครับ ผมว่า ผมรับรองว่ารากมันมี มีครบ นะครับ นี่คือลักษณะของสเปคต้นไม้ ที่ที่ผม ผมจะจำหน่ายในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่ว่านะครับ แต่ก็ให้เข้าใจพื้นฐานนะครับว่า ว่าไอไอชุดนี้มันสวยที่สุดนะครับ ท่าน ท่านที่สั่งต่อไปอาจจะไม่ อาจจะไม่สวยเป๊ะๆเหมือนกับ เหมือนกับชุดนี้ก็ได้ แต่เพียงว่ามันมี คุณลักษณะของมันนี่ก็จะต้องมีสองกิ่งนะครับ จะต้องมีสองกิ่งกิ่งละ แต่ละกิ่งเนี่ยจะมีความยาวไม่น้อยกว่า สามคู่ใบนะครับ ผมตั้งสเปคไว้อย่างนี้เลย นะครับ ใครได้ได้สามกิ่งสามยอด หรือได้เกินความยาวเกินนั้นไปก็ถือว่าโอเคไปไม่ว่ากัน แต่ผมจะไม่ให้เล็กกว่านี้นะครับ ในราคานี้ ครับทีนี้ก็มาถึง การแพ็คของนะครับ ผมจะไม่ส่งทั้งทั้งกระถางนะครับว่า ผมจะใช้ เอาถุงพลาสติกมาห่อมาห่อตุ้ม นะครับ แล้วก็ใช้กระดาษกาวปิด กันกันไม่ให้ อ่ารากมัน เคลื่อน นะครับ สาเหตุที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่าถ้าหากว่าผมใช้อ่า ใช้ ใช้กระถางพลาสติกไอ้แปดนิ้วเหมือนเดิมนั่น มันมันจะไม่ยืดหยุ่นนะครับ มันก็จะเข้าตะกร้าไม่ได้นะครับ นี่ นี่ที่ผมใส่แล้วเหลือต้นหนึ่งผมจะใส่ ได้แปดต้นพอดีครับ อันนี้ที่ พอพอพอใส่เสร็จนี่ ผมก็จะเอาเชือกฟางรัดอีกทีหนึ่งกัน กันเขากระเด็นกระดอนนะครับพูดง่ายๆว่า แม้แม้ตะกร้าใบนี้จะล้มจะอะไรนี่เขาก็จะไม่ ไม่บอบช้ำ นะครับผม ผมตั้งตั้งใจไว้อย่างนั้นนะครับ นี่ ใส่ซ้อนซ้อนกันอย่างนี้ นะครับแล้วทีนี้ก็เอาเชือกฟางมา มามารัดอีกทีหนึ่ง นะครับเพื่อเพื่อการกระเด็นกระดอน สุดท้ายนี่ผมก็จะเอาตะกร้าอีกใบนี่มาครอบนะครับตะกร้าอีกใบมาครอบ ครอบแล้วรัดอย่างดีนะครับซึ่ง ซึ่งผมว่าวิธีนี้นี่ จะทำให้ต้นไม้เรา ถึง ถึงลูกค้าด้วยปลอดภัย นะครับ คิดว่าจะให้ก็เหมือนกับจะใช้ เหมือนกับตะกร้าแดงที่ชุดเล็กที่ที่ผมใช้ตะกร้าแดงไปก็ ก็ต้นไม้เราไม่ช้ำอันตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมมั่นใจนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรนี่ เกิดขึ้นกับต้นไม้นี่เราก็รับผิดชอบเหมือนเดิม นะครับ รับผิดชอบเคลมหรืออะไรเพียงแต่ว่าเราต้องดู ต้อง เวลาเปิดดูเนี่ยต้อง ถ่ายวิดีโอไว้ให้ผมด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ไปทำ สองสามวันแล้วเขาบอกว่าต้นไม้หักต้นไม้ เสียหายไม่ได้นะครับ ถ้าถ้า ถ้าเราจะเปิดหรือถ้าเราสังเกตดูต้นไม้เราจะมีหักมีอะไรนี่ อ่า ถ่ายถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เคลมคือจริงๆแล้ว ผมก็จะไปเคลมต่อกับไปรษณีย์นะครับถ้าถ้าเรามีหลักฐานว่า ว่าต้นไม้เราเสียหายเพราะเพราะการขนส่งของเขานะครับ ผมผมก็ไม่ได้เสียอะไรหรอกเคลมนี่ไปรษณีย์เขารับประกันให้นะครับ อันนี้คือคือวิธี วิธีแพ็คของที่ผมมั่นใจว่า ต้นไม้นี่จะต้องถึงถึงท่านโดย ด้วยสภาพที่สดใสเหมือนเดิมนะครับ
ครับทีนี้เรามาว่ากันเรื่อง อ่าราคาซื้อขาย และการขนส่งนะครับ หลังจากที่ผมแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมรับ รับประกัน นะครับ รับเคลมให้ว่างั้นฮะ สำหรับราคานะครับก็ อย่างที่ผมนำเรียนเบื้องต้นแล้วว่าก็ ราคากิ่งแปดต้นก็ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ค่าขนส่งในการขนส่งผมจะส่งด้วยไปรษณีย์นะครับของไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะครับรับรองว่าไม่เกินสามวันจะถึงท่านแน่นอน ค่าขนส่งนี่ หลังจากที่ผมไปส่งกิ่งแล้ว ที่ไปส่งกิ่งแล้วค่าขนส่งนี่จะ ตกอยู่สามร้อยบาททั่วเลยนะครับ ทีนี้รวมค่าตะกร้าแปดสิบบาท เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมด ใน ในฝรั่งชุดนี้แปดต้นนี้ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้ อันนี้คือ ที่ราคารวมขนส่งแล้วนี่คือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ซึ่ง ซึ่งผมก็คิดว่า ถ้าหากว่าเราจะซื้อต้นสองต้นนี่ ส่งอย่างนี้นี่ยังไงก็ไม่คุ้มนะครับค่าขนส่งนี่เขาคิดเป็นตะกร้าตะกร้าผมดูไปรษณีย์เขาจะเป็นอย่างนั้นน้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ในเลท นะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมเลยแนะนำว่า ว่าไม่ควรซื้อเป็นเป็นต้น นะครับผม ผมเลยผมเลยจำหน่ายเฉพาะเป็นชุดแปดต้นดีกว่านะครับใครจะซื้อเป็นต้นสองต้นนะ ควรควรจะไปซื้อเอา เอาเอ่อ กิ่งร้อยบาทอย่างนี้นะครับค่าขนส่งจะไม่แพงแต่ถ้าใครจะซื้อกิ่งใหญ่ แบบ แบบที่พร้อมปลูกแบบนี้นี่ ผมแนะนำให้ซื้อแปด แปดต้นขึ้นไป นะครับ และทีนี้ก็ยังมีคำถามอีกว่า ถ้าซื้อเยอะจะลดไหม ผมผมคงไม่ลดนะครับเพราะผมลดให้แล้วใช่ไหมครับจากสองร้อยลดลงมา อ่า ร้อยห้าสิบแล้วนะครับ แต่ผมก็จะมีโปรพิเศษสำหรับผู้ที่ต้องการปลูกเยอะๆนะครับ คำว่าเยอะก็คือร้อยต้นขึ้นไปผมส่งให้ฟรี นะครับคือนี่คือกติกานะ ทั้ง ทั้งลดแลกแจกแถมไปเลยซะ นะครับถ้าร้อยต้นขึ้นไปนี่ส่งให้ฟรีส่งทั้งตะกร้าเลยครับ ซึ่งการจัดส่งนั้นผมจะส่งด้วยกรงกรงโล นะครับ เป็นกรงเหล็กกรงเหล็ก ซึ่งซึ่งใส่ได้ร้อยต้น ประมาณร้อยต้นพอดีใน ในกรงหนึ่งนะครับผมเคยส่งไป ที่ต่างจังหวัดอยู่ นะครับซึ่งซึ่งแบบนั้นก็ปลอดภัยนะครับต้นไม้เราก็ ก็ตั้งไปในกรงเหล็ก ถึง ถึงมือลูกค้านี่ ด้วยสภาพ สภาพเดิมๆนะครับ สำหรับวิธีการ ติดต่อซื้อขายกันนั้นก็เหมือนเดิมครับก็เหมือนเดิมก็โดยการ นะครับ โดยการโทรเข้ามาที่เบอร์เลยครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม หกนะครับ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับเพราะยังไงนี่โทรเข้ามาสอบถามแล้วเนี่ย ผมก็จะให้แอดไลน์เพื่อเราจะได้ติดต่อกันสะดวก ไม่ว่าจะผมจะต้อง ส่ง เลขบัญชีไปให้ แล้วท่านโอนเงิน แล้วก็ท่านก็แจ้งสลิปแจ้งที่อยู่มาผมก็ส่งให้โดยปกติผมจะ ผมจะส่งไม่เกินวันถัดไปที่ท่านโอนเงิน นะครับ สำหรับการเก็บเก็บเงินปลายทางนั้นไม่ต้องถามนะครับเพราะผมผม ผมไม่มีครับผมไม่ได้ทำระบบเก็บเงินปลายทางละ ผมว่ามันยุ่งยากสำหรับผมเองนะครับทั้ง ทั้งไปรับเงินทั้งไปขึ้นเงินที่ธนาคารอะไรยุ่งยากผมผมว่า และอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเก็บเงินปลายทางมันก็จะมีบวกอีก นะครับบวกเพิ่มจากอีกท่านพวกท่านก็จะเสียเงินค่า ปลายทางอีกเพราะยังไงนี่คนที่จะซื้อกับผมที่ดูใน YouTube นี่ต้องเชื่อมั่นอยู่แล้วว่า ตลอดระยะเวลาผ่านมานี่ผมกล้า รับประกันได้ว่าลูกค้าผมจะไม่มีใครบอกว่า ขายไม่ตรงปกบ้างหรืออะไรทำนองนี้ส่งของล่าช้าหรืออะไรได้ทวงถามไม่มีนะครับ พอผมส่งของเสร็จผมก็รีบ ส่งแจ้งเลขรหัส ไปรษณีย์ให้ทันที นะครับไอไอตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วง นะครับในเรื่อง ในเรื่องคุณภาพของสินค้าในเรื่อง อันนี้ผมเน้นเป็นพิเศษครับ นะครับถ้าถ้าใครสนใจก็ ก็ เป็นชุดที่ที่น่า น่าปลูกนะครับ อย่างชุดนี้นี่ พูดง่ายว่าผมผมมีไม่กี่ร้อยต้นนะครับไอ้ชุดนี้ ไอ อาจจะ ถ้าช้าอาจจะจะไม่ทันก็ได้เหมือนชุดที่แล้วนั่น ผมทำไว้พันต้นชุดเล็ก ก็ สองอาทิตย์เองก็หมดนะครับเหลือแต่กิ่งไม่สวยผมผมเลยไม่ไม่อยาก อ่า ไม่อยากส่งให้ลูกค้านะครับใครใครต้องการก็ ก็รีบเลยนะครับในช่วงนี้ พอ พอกิ่งพันธุ์ฝรั่งของสวนศิริจำนงนี่ น่าจะเว้นช่วงไปประมาณสัก อ่า พอช่วงนี้ฝนตกทุกทุกวันนะผมเลยยังไม่เสียบอ่ะผม ผมซื้อต้นตอมาไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เสียบ นะครับถ้าเริ่มเสียบวันสองวันนี่ก็น่าจะ นู่นหลักไปไปกลางเดือนหน้าถึงจะมีนะครับ ถึงจะถ้าตากแดดอะไรเสร็จก็น่าจะเป็นปลายเดือนหน้า นะครับ ครับก็ ถ้าสนใจก็รีบนะครับ โทรโทรโทรเลยนะครับ โทรเลยโทรเลยหรือ add ไลน์เข้าไปเลย add ไลน์แล้วก็ฝากข้อความไว้ ผมจะโทรกลับทันทีนะครับส่วนมากผมจะใช้วิธีโทร โทรไลน์ก็ก็ง่ายดีครับ ครับ